สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มใหญ่เครียดกู้เงินผ่านแอปถูกเพจแอบอ้างผู้ประกาศข่าวดังจึงหลงเชื่อใจสูญเงินกว่า 18,000 บาทเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวได้รับการร้องทุกข์จากนายวิทูลหมั่นเจียกอายุ 44 ปีพร้อมภรรยาชื่อนางบัวจันทร์อยู่ที่ตำบลป่าอ้ออำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมตนเองและภรรยาไม่มีเงินหมดหนทางจะพาภรรยาที่ป่วยเป็นโรคไตไปหาหมอจึงได้คิดไปกู้เงินผ่านทางเว็บไซต์ด้วยการขอเงินกู้เป็นเงินจำนวน 30,000 บาทโดยมีเพจเพจหนึ่งได้มีการโฆษณาเกี่ยวกับเงินกู้ผ่านเว็บไซต์ ซึ่งทำให้น่าเชื่อถือเนื่องจากตนเองเห็นภาพเพจดังกล่าวได้แอบอ้างนำภาพคลิปของผู้ประกาศข่าวชื่อดังนายอนุวัฒน์ลงคลิปเกี่ยวกับช่องทางการกู้เงินตนเองเห็นแล้วน่าเชื่อถือจึงได้เข้าไปสมัครผ่านเพจดังแล้วก็เข้าระบบไลน์ที่ทางเพจให้มาจนถึงขั้นโอนเงินให้กับทางเพจที่อ้างว่าปล่อยกู้พร้อมกับส่งบัตรประชาชนที่อยู่โอนเงินไปให้กับทางเพจตามหมายเลขบัญชีที่ทางเพจได้ให้ไว้ครั้งแรกจำนวนเงิน 3,000 บาทล่าสุดทางเพจก็ได้ให้ตนเองโอนเงินไปอีกภายใน 5 นาทีอีก 15,000 บาทเพื่อให้ตนเองยืนยันตนหลังจากนั้นทางเพจจะโอนเงินที่ตนเองกู้ให้ทั้งหมดรวมจำนวน 45,000 บาทที่ตนเองนั้นได้ทำเรื่องกู้เอาไว้ในเวลาต่อมาตนเองก็รอเงิน 30,000 บาทพร้อมกับเงิน 15,000 บาทที่ตนเองยืนยันตนไปทางเพจก็ไม่โอนเงินเข้าบัญชีตัวเองสักทีพร้อมกับอ้างว่าตนเองได้ให้บัญชีผิดไปทางเพจไม่สามารถโอนเงินมาให้ตนเองได้ตนเองก็เครียดหวั่นว่าตนเองนั้นจะถูกโกงอย่างแน่นอนจึงได้สอบถามไปทางเพจดังกล่าวแต่คำตอบที่ได้มาทางเพจได้อ้างว่าตนเองทำไม่ถูกขั้นตอนเนื่องจากทางเพจบอกว่าตนเองนั้นไม่ได้ใส่บันทึกช่วยจำในการโอนเงินไปให้ในครั้งแรกว่าเป็นเงินอะไรแล้วก็อ้างกลับมาว่าตนเองนั้นทำข้อมูลผิดพลาดจนทำให้ตนเองไม่ได้รับเงินทั้งยอดกู้และยอดที่เสียไป 15,000 บาทถึงกับเครียดเนื่องจากตนเองนั้นได้ไปกู้ยืมเงินเพื่อนบ้านมา 15,000 บาทเพื่อจะขอไปยืนยันตัวตนกับทางเพจที่ให้กู้แต่แล้วก็ไม่ได้ทั้งเงินกู้แถมยังเสียเงินอีก 15,000 บาทที่ไปยืมเพื่อนบ้านไว้จนทำให้ตนเองเครียดคิดสั้นเนื่องจากไม่มีเงินพาภรรยาไปรักษาโรคไตล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลานสักได้อายัดหมายเลขบัญชีปลายทางดังกล่าวไว้ก่อนพร้อมกับจะติดต่อตนเองมาในภายหลังหลังติดต่อกับเจ้าของบัญชีปลายทางถามถึงสาเหตุที่แท้จริงต่อไปแต่หากเพจดังกล่าวเห็นข่าวผ่านทางทีวีวอนโอนเงินมาให้ตนเองด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ